โอ้ยมึงอ่ะ
ใช่
รถ
แมงมาจับรถน้องเนยเลขสอกมาสิบสองหาสองเก้าสองวันจันทร์เลขลาว สบายดีเด้อพี่น้องไปสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้ม ทักทายสบายดี
แอบหัวมัน
น้องเนยมัดผมเลยตีน่ะนะ ป๊าดโถ ตื่นเช้ามาเลยก็มา แล้วก็ไปเอาพักกันนะอาชามัดไม้จอดก่อน เพิ่นบ่ทันมาไว้ดอก มัดผมก่อน เฮ็ดดีๆแน่ ไปโรงเรียนก็ได้ เอองามๆบ้างบ่หวีนี่ เออเฮ็ดงามๆก่อนนะชามัดไม้ลูก มันหยุ่งก็ดอ ยันมัดเองให้มันงามๆมัดผม บ่มีกิ๊บบ่ กิ๊บอยู่เที่ยง มื้อหน้าตื่นเช้ามาแล้ว มัดผมโลดอันดับแรก
ยังไงก็ได้
อืม
ตื่นมาต้องผมให้มันพร้อมถึงไปใช้
อืมอันนี้เราหัวย้องหัวหยุ่งอยู่ นี่เป็นผู้ขับคู่มือ อาชากะขับเป็นอาชากะ แต่ว่ายังบ่แข็งปานใด ก็เลยให้แต่เนยขับ วันนี้บ่มาสู่มื้อนี้
มันอยู่ตั้งนานกูยังได้เลย
บอกเนยว่าใช้จ่ายอย่างประหยัดเด้อให้เหลือไว้มื้อบุญเด้อเนยเนย พอเงินน่ะให้เพิ่นเก็บ ทั้งสองคนเลย เพิ่นเก็บเองเพิ่น เหลือหรือบ่เหลือก็อยู่ที่เพิ่นเฮาก็ได้แต่บอกว่าให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด มื้อนี้ถือไปจักพันเนย
สิบ
ถ้าถือไปซาวบาท
เก้าบาท
เรือมากก็ดีเนย ไป โอ้ สิ่งเลย ไปเรียนแล้วน้องเนยก็ได้ เอื้อยไปโรงเรียนป้า ไปแล้ว ไปเรียนแล้ว เอ้ยไปเรียนซื้อแล้ว เรียนหนังสือแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว มาหามกัด อีกหลายปี อีกห้าปีจังไปมาหามกะ เนาะ <laughs> นี่มันมัน สบายดีป่ะลุง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ แม่ใส่อันนั้นมาให้แม่กินแหน่ป่ะลุงเอ้ย ก็ไปหยิบมาให้กิน สิไปเอายังอีกแล้วบัดนี้ พอเอาขวดเดียวพออิ่มแล้วนี่อิ่มแล้วนี่อิ่มมาแล้วนี่ พอตั้งไว้บอนเก้าตั้งไว้บอนเก้า บ่เอาบ่เอาแม่บ่เอาแม่บ่อยาก มาพี่มา มา อืม เอาขวดเดียวกับพอขอบใจเด้อ ขอบใจคนรอคนรออาบน้ำแล้วแล้ว อากาศร้อนอาบน้ำให้สองเทื่ออากาศหนาวอาบน้ำให้มื้อละเทื่อ สวัสดีครับ
เมนูอาหารพี่น้องเอ้ยป่นปลากินกับส้มผักกลุ่ม
ผลปลาช่อน ไอเอออยากกินปลาป่ะไอ้ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน สบายดีปะลุง
นี่อยู่กันทำนี้แหละพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ก็ไปเวียกมันนี่
ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้า มีสมผักกุ่มปนปลาช่อนกินกับผักชีลาวเนาะซื้อมาแต่ตลาด
สบายด
เพราะเฮากำลัง
ี
กำลังหวานกำลังแตกกำลังงาม
เป็นลูกแซ่บปะ
ขนาดนี้ยังเลยเขา
เป็นเนี้ยแต่ในหนามนี่แหละตัวมันถือหนำ นั่นแหละ
เดี๋ยวเคาะเสียงดังเอาลุงลงไป กินมามา
กลุ่มพี่น้องเอ้ย
มา มากินบ่เขานะ บ่เขาให้แม่เบิ่งนะ อืมแซ่บลูกแซ่บ แซ่บเป็นนัวอยู่
ไป
เขาเข้ากลุ่ม
หืม
ได้สมผักกลุ่ม
มันก็นัวอยู่แล้ว เอามาหา
ไปกินอ่ะ
สดเองเลยพี่น้องสดเองเลยพี่น้องสดเองเหรอ
ทำกินต้มปลาบ่
แซ่บปะ
ลงมาให้ป้าลุงพังดู
เอามาให้เรากลุ่ม
เป็นยายน้องฤทธิ์
ต้นของไก่นะ
อืม
น่าก็เป็นเลยว่ามันสั่งกินมาชัวร์ละ
มันสั่งกิน แซ่บมั้ยก็มากลุ่มนะ อืม
กลุ่มก็พักเสียน เสียนกับพักคือกัน ว่าเจ้าขอใจ ก็ไม่มากจะหาง่วอยู่แล้วโอ้ย
กินยุเขาเลย มา แซ่บเลย มันลงต้นเที่ยงแล้วหอดพุดมันเผา
โอ้
กรอบกรอบแก๊กๆอยู่ พี่น้องกินข้าวเช้ากับยัง อ๋อมาหาจะเฮ็ดติ
เฮ็ดลูกเฮ็ดมันดัง
ปลาลุงหายแล้วเนี่ย มันลักไล่อยู่มันลักไล่บ่เฮ็ดก็ได้
เฮ้ยถึงลูก
อืมคือ
มันเกิดประคาย
อืมเหี้ยบ่เรื่อง แข็งมาก ตักเขาเหรอ เออ แล้วเอางานกินข้าวเอ่ะเดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเอา เอา กินดอกพี่น้องเลยยามเช้าอ่ะ
ไม่ใช่ลูก ฮะ เริ่มอีกนะ
เข้ามารอบสอง เอาชื่อให้ป้าว่าจะได้หน้าอย่างนี้เนาะ
เป็นอะไร แก่มันก็ได้อยู่
แล้วก็ก่อนนะบุ๊ด แล้วขวดน้ำแม่ป้าไปทางไหน
ขวดน้ำไม่ได้ใช้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาขวดน้ำเพื่อน เรื่องผมขวดน้ำไปเรื่องผมไป อืมเอาขวดน้ำไปเรื่องผมไป ปรุงไว้ก่อนจอกนะบ่เอาไปน้ำ ป้าไว้ป้าไว้จอกนะ ป้าจอกไว้จะไปเอาขวดน้ำมา
ตกจะดูมาดูยามแรงจ้าสิเฮ็ดสิหาหยังเนาะ
ป้าไว้เอาขวดน้ำมาขวดน้ำอยู่เทิงผมไว้เออผมซื้อไปให้ก็ไปเอาขวดน้ำอยู่เทิงผมไป ไปเร็ว เอาขวดน้ำมาเด้อ ขวดน้ำแม่เด้อ เอามาขวดน้ำแม่นะ ใส่มาบ่ได้ ใส่ขวดน้ำนะเอามาเอามา
ขึ้นไปเอาสิ
ขึ้นไปเอาขวดน้ำนะ ตั้งไปเอาขวดน้ำจะได้บอกพี่น้องเลย มาให้แม่เด้อขวดน้ำนะเด้อ มามา
ขวดเบิดขวดแล้วมันจะเอามา
แล้วเอาขวดน้ำเบิดขวด เลยมาบอก
อืมครับตีนเนาะ
เอามาเอามา
หนักเด้อ
กิ่งมาโลดกิ่งมาโลดกิ่งมากิ่งมา โอ้จนเบิดผมมีบ่ น้ำพอบ่ได้มันหนัก ไว้ออกมา เอามาบ่ได้ก็ ไปย่างมาบัดนี้มานะมามามา ปิดล้างลงเด้อปิดล้างลงเด้อ น้ำเต็มขวดเราเอามาบ่ได้มันหนัก โลปลาย ปิดล้างลงปิดล้างลงปิดล้างปิดล้าง ปิดล้างลง ตกได้ตกได้ ไม่ใช่จุดสี่เนาะ
มามาเป็นค่ะ ไปเด้อ มา
จะใส่ตัวนี้ โย อยากน้ำก็ไปหามาเองได้ไปหน่อย เพราะจับความอ่ะ อยากน้ำก็ไปหาจอกมา
ไปเถอะกัน เอามาสิเท่ค่ะ มามา ไปจังได
มาประเทศที่ไหน
แบบเนาะปนปลากับสม เข้ากันดี
ลืมหัวผักบัวไว้ลืมไปแน่ บัวก็ใส่
ได้บอกกระทุน
ว่าผมมากกันจะได้กระทุน
อ่ะ ลุง บอกกันใหม่เด้อป้าลุงขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่มาเบิ่งมาชม โอ้ผู้ยิ่งกับผู้ชายยิ่งเพิ่นสร้าง
ยิง
ยิ่งยิ่งยิ่ง